กลับมาพูดเรื่อง เอ ไอ นานนิดหนึ่งนะครับ มาดูในไทยกันบ้างนะครับ ก็ตัว Entertainment Complex นะครับ เอ่อ เบื้องต้นในตอนนี้ก็ผ่านครม.เรื่องรับหลักการร่างกันแล้วนะครับ
อืม อยู่ที่กฤษฎีกาตอนนี้ที่จะดูว่าต้องแก้ไขต้องปรับตรงไหนหรือเปล่านะครับ
ใช่ครับแล้วก็ ใช่ ตอนนี้ก็ดูเรื่องอาจจะไม่ได้ตีกรอบขนาดนั้นนะครับ ในเรื่องสัดส่วนของคาสิโน แล้วก็ไปดูกันหน้างานมากกว่า
อืม
แต่จริงๆก็คือโดยหลักการก็อยากจะให้ยอมรับหลักการว่ามันก็เป็นสัดส่วนเล็กเพียงแต่ว่าในเชิงของกฎหมายไม่อยากจะเขียนตีกรอบขนาดนั้น
อืม
เพราะว่า เอ่อ เดี๋ยวไปแก้ในอนาคตค่อนข้างจะยาวนะครับ อันนี้ก็คงเป็นพัฒนาการเข้ามาเรื่อยๆนะครับ คิดว่าของไทยเนี่ยก็น่าจะได้เห็น Entertainment Complex แต่ข้อเสียก็คือมันโดนดีเลย์ไปนะ จากเดิมที่คิดว่าปีนี้จะมาสักกลางปีอาจจะได้
อืม
ได้เริ่มแล้วอันนี้กลายเป็นว่ากฎหมายเพิ่งจะแค่ผ่านร่าง
อ่า
แล้วก็ เอ่อ ถ้าไทม์ไลน์ปัจจุบันที่คาดหวังก็คืออาจจะเป็นกลางปีหน้าด้วยซ้ำนะครับ
ใช่
อันนี้ก็ผิดหวังหุ้นท่องเที่ยวอะไรต่างๆก็ราคาไม่ค่อย perform เลยนะช่วงที่ผ่านมา
ว่าตอนนี้ก็คือหลักการแต่ตอนนี้ก็อยู่ที่กฤษฎีกากว่าจะเข้าสภาทุกอย่างเสร็จเนี่ยกฎหมายจริงน่าจะออกต้นปีหน้าแล้วก็มีเกณฑ์การประมูลอะไรต่างๆว่าใครจะร่วมโครงการเพราะลงทุนมันเป็นแสนล้านก็ต้องมีการคัดคัดกรองพอสมควรที่สำหรับผู้ที่จะมาลงทุน ลงเสาเข็มเราคาดคือกลางปีหน้า operate จริงก็นู่น สองพันยี่สิบเก้า นะครับมันก็เลยเป็นเรียกว่ายังยังยังไกลอยู่พอสมควรแต่ว่าก็ถือว่านับหนึ่งนะครับหลังจากที่เงียบมาสักพักหนึ่งละก็ก็ยังไงในระยะยาวก็ถือว่าเป็น เป็นจุดที่น่าจะทำให้ท่องเที่ยวเรา โดดเด่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ แต่สถานที่ก็ยังไม่รู้นะเห็นล่าสุดก็จะมีข่าวว่าที่ท่าเรือคลองเตยก็มีขึ้นมาอีกทีหนึ่งว่าอาจจะเป็นพื้นที่ที่ทำหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องรอกันต่อ นะครับ แล้วก็เมื่อวานเหมือนคุณพิชัยรัฐมนตรีคลังเนี่ยแกก็ไปเสวนาในงาน Economic Forum มาหนึ่งนะครับก็พูดถึงว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยน่าจะปีนี้น่าจะโตได้ สามถึงสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยหลักๆก็มาจากการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลเพราะว่าเงินหมื่น เฟสสองแจกเมื่อวานไปแล้วเฟสสามแจกแน่ๆไตรมาสสองนะครับแล้วก็ถ้าแจกครบทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะกระตุ้นตัว จี ดี พี ได้สเต็ปหนึ่งเหมือนกันนะครับนี่ก็เลยเป็นเป็นเรียกว่าเอ่อก็ยืนยันแหละว่ารัฐบาลเองก็คือมอง จี ดี พี ปีนี้อย่างต่ำคือ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วโอกาสไปถึง สามจุดห้า ซึ่งก็เชื่อว่าจริงๆมันก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เอ่อไม่ได้ผิดไปจากที่เคยคาดกันเท่าไหร่แต่อย่างน้อยก็คือทางคลังก็ออกมายืนยันว่ายังไงก็ตามเรื่องของการแจกเงินแรงต่างเนี่ยค่อนข้าง confirm นะครับก็เป็นประเด็นที่ ที่ที่น่าสนใจเหมือนกันรวมถึงเรื่องของหนี้ครัวเรือนด้วยก็เห็นพูดถึงเหมือนกันว่าโครงการรัฐที่ทำอะไรเงี้ยก็น่าจะพยายามที่จะช่วยลดหนี้ของของประชาชนได้นะครับก็เลยเป็นประเด็นที่ว่าเอออย่างน้อยรัฐบาลก็ค่อนข้างมั่นใจนะ จี ดี พี เราจะเห็นตัวเลขสามสำหรับปีนี้ครับ อีกเรื่องที่เห็นนี่ก็เป็นกระทรวงพลังงานนะทางปลัดปลัดเนี่ยก็ออกมาพูดว่า จะมีเรียกว่าศึกษากันอยู่เนี่ยที่จะพยายามทำให้ค่าไฟเนี่ยต่ำกว่า สี่ บาทให้ได้ ซึ่งก็มีโอกาสค่อนข้างสูง ซึ่งตัวเลขก็คงจะเป็น สิบเจ็ด สตางค์ที่เขาคุยกันแหละ ก็น่าจะออกมาที่ สามจุดเก้าแปด นะครับ ตัวเลข สามจุดเจ็ด เนี่ย ทางปลัดเขาบอกเลยบอกว่า ไม่อยากให้ไปเอาตัวเลขนั้นขึ้นมาใช้ตอนนี้ เพราะไงคงไปไม่ถึงเบื้องต้นเนี่ยทำให้ต่ำกว่า สี่ เนี่ยโอเคมันมีโอกาสละ แล้วก็จะพยายามทำให้เสร็จ แล้วก็ใช้ในไตรมาส เอ่อ ในรอบที่สอง ก็คือช่วงเมษา ช่วงพฤษภาถึงสิงหาเนาะ เดือน เดือนห้าถึงเดือนแปดเนี่ย
อืม
ก็ ก็เรียกว่าเป็น อ่า เป็น เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วกัน เราอาจจะได้ใช้ไฟในโอกาสที่เป็น สี่ บาทเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าทางปลัดเองก็บอกว่า เขายังไม่ยืนยันนะ ใช้คำว่าศึกษาอยู่แล้วมีแนวโน้มเป็นไปได้ประมาณนี้นะครับ ก็ ก็เลยมาอัปเดตว่าอันนี้ตัวเลข สี่ บาท หมายถึงว่าตัวเลขต่ำกว่า สี่ บาทเนี่ย ทุกคนเหมือนจะยอมรับแล้วนะครับก็
ครับ
สามจุดเก้าแปด ก็มีโอกาสเห็นได้ค่อนข้าง ค่อนข้างง่ายกว่าละกัน สามจุดเจ็ด อาจจะยากนิดนึงนะครับ
ก็ จี พี เอส ซี ก็น่าจะ ลงไปพอสมควรแล้ว ผมว่า downside เริ่มจะ
อืม
เริ่มจะจำกัดแล้วแหละนะครับ แล้วเผลอๆอาจจะมี
ใช่
upside นิดนึงด้วย อย่างประมาณการนี้เราทำ สามจุดหก
อืม
กว่าๆ คือทำต่ำกว่า สามจุดเจ็ด
ใช่
อีก ก็คือเผื่อให้แล้ว
เพราะปกติเราจะทำต่ำกว่าที่ทางรัฐเขาเก็งไว้สเต็ปหนึ่ง เพื่อจะเผื่อจะมีแบบการปรับอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างงี้ ก็ สามจุดหกห้า ที่เราใช้เนี่ยถือว่าต่ำมาก
ครับ conservative ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ
ครับ อืม
ก็ยังถือว่า เอ่อ ณ ตอนนี้ยังมี upside อยู่นะ target สี่สิบเอ็ด
อืม
ราคาเนี่ยมันลงมาค่อนข้างเยอะมากแล้ว ก็ ก็เริ่ม เริ่ม เริ่ม เริ่มน่าสนใจแล้วนะครับผม
อืม
จริงๆผม
แล้วถ้า
ผมก็เชียร์มาก่อนหน้านี้แล้วแหละแต่สมมุติณจุดนี้เนี่ย
ใช่
ด้วยความที่ข่าวออกมาแบบนี้ด้วยเนี่ย
อืม
downside ที่มันจะลงไป สามจุดเจ็ด เผลอๆมัน มัน มันน้อยลงแล้ว
อืม
กลายเป็นว่าถ้ามันออกมา สามจุดเก้าแปด อาจจะเห็นเด้งด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ก็อาจจะ เอ่อ ใครเก็งตรงนี้ก็ลองเล่นดูได้นะครับ
เพราะอย่าลืมว่าถ้า สามจุดหกห้า ที่เรามองแล้วไป สามจุดเก้าแปด เนี่ยมันคือ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถือว่าเยอะมากนะครับ ในการที่ ที่ได้ ได้ประโยชน์ตรงนี้นะครับ อีกเรื่องที่อยากจะอัปเดตกันก็คือเรื่องของบ้านเพื่อคนไทย ก็จริงๆก็ยัง ยังเรียกว่าเขายังลงทะเบียนกันอยู่นะ แต่ก็เห็นว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจดี เพราะว่าเข้าใจว่า มีแค่ไม่กี่พันยูนิตนะ หรือเต็มที่ก็หลักหมื่น แต่คนตอนนี้เนี่ยเข้าไปเนี่ย เจ็ดสิบ ล้านครั้งที่ชมเว็บไซต์
อืม
ลงทะเบียนอะไรต่างๆเนี่ย สองแสนห้าหมื่น กำลังดูเหมือนกันว่า เอ๊ะ แล้ว แล้ว แล้วบ้านมันจะทำยังไงต่อ มันจะพอไม่พออะไรเงี้ย แล้วก็ผู้ที่ผ่านขั้นตอน pre-approve ก็คือว่าแน่นอนคือ อ่า ทางแบงก์ก็ได้เรื่อง อาจจะมีเข้าใจไม่ผิดจะเป็นธกสมั้งจะเป็นคนที่คอยดูให้ก่อนอะไรเงี้ย pre-approve ก็คือการที่ดูว่าเข้าเกณฑ์ไม่เข้าเกณฑ์ คุณสามารถที่จะมีสิทธิ์ที่จะได้บ้านเพื่อคนไทยหรือเปล่า เพราะบ้านเพื่อคนไทยเนี่ยหลักที่สำคัญเลยก็คือต้องเป็นคนที่ไม่เคยเป็นเจ้าของบ้านมาก่อน
อืม
ต้องเป็นคนที่มีเงินเดือนหรือรายได้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ เป็น เป็นตัวหลักเลยแหละ ก็มีการสกรีนมีอะไรอย่างเงี้ย ก็ ออกมาก็เกือบแสนสามที่ผ่าน pre-approve นะ ซึ่งอย่างที่บอกว่ามันจะเป็น ratio ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสักน่าจะ ร้อยต่อหนึ่งโดยประมาณนะครับในที่ที่ที่จะมีโอกาสที่จะได้บ้านนะครับ
อืม
แล้วก็เห็นที่เขาฮิตที่สุดที่พื้นที่ที่คนจะชอบก็คือตรงวิภาวดีตรงกมสิบเอ็ดนะครับ เพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นในจะเรียกในเมืองก็ได้นะ ตอนนี้ถ้ากมสิบเอ็ดก็ถือว่าไม่ได้ไกลมากนะครับ คนก็ค่อนข้างจะชอบ แล้วก็จะเป็นพื้นที่ที่มีรถไฟฟ้าที่บอกนะครับ ก็ทำให้ภาพตรงเนี้ยถือว่าได้รับความตอบรับที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นโครงการที่ส่วนตัวมองแล้วก็เป็นโครงการที่ดีนะ ก็ทำให้คนไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะมีบ้านได้ได้เป็นของตัวเอง อาจจะเป็นลักษณะเหมือนจะเรียกเช่าก็ไม่เชิงนะ เพราะมันสัญญาคือ เก้าสิบเก้า ปียังไงก็ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนไทยมีบ้านได้ง่ายขึ้นแล้วกันนะครับ
ครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยดีกับอสังหา โดยเฉพาะเป็น
<chuckles>
segment เอ่อ seg ที่ไม่ใช่ segment กลางกับบนแล้วกัน ผมว่าน่าจะได้ผลกระทบเยอะพอสมควรเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดรัฐบาลทำแล้วประสบความสำเร็จแบบเนี้ย ผมว่ามีโอกาสสูง เพราะว่าที่ของการรถไฟน่าจะยังมีเหลืออีกเยอะ
เยอะ
ก็มีโอกาสที่จะ
ใช่
develop เพิ่มขึ้นมาอีก supply ก็จะยิ่งเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับอสังหาครับ
คือจุดที่รัฐบาลย้ำตั้งแต่แรกๆเนี่ยอยากจะให้เป็นที่การรถไฟที่ติดรถไฟฟ้าหรือสามารถเดินทางได้สะดวก ซึ่งก็อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับ ก็จะเห็นว่าอย่างที่ที่เห็นเนี่ยก็จะกรุงเทพเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่สามารถเดินทางได้ง่ายขึ้นมีรถไฟฟ้าไม่ไกลมากอะไรเงี้ย แต่ถ้านี้สำเร็จแล้วเนี่ยสเต็ปต่อไปก็ไอ้ที่รถที่ติดรถไฟฟ้ามันอาจจะมีไม่เยอะขนาดนั้นหรอก แต่ว่าก็จะมีพื้นที่อื่นๆ ซึ่งผมคิดว่าสุดท้ายเนี่ยไม่ต้องติดรถไฟฟ้าแต่คนก็เอานะ
อืม
เพราะราคามันก็ก็ถือว่าถูกนะครับว่าผ่อนเดือนหนึ่งก็คือประมาณสักเริ่มต้น สี่พัน ห้าพัน เงี้ยแล้วก็ไม่ต้องดาวน์ด้วยนะ เพราะว่าเป็นเหมือนสัญญาเช่าอะไรอย่างงี้ก็ทำให้การมีโอกาสที่เป็นเจ้าของเรียกว่ามีบ้านอยู่เนี่ยก็น่าจะง่ายขึ้นสำหรับคนไทย อันนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็จะไม่จำกัดเฉพาะกรุงเทพหรือเมืองใหญ่ๆนะ เดี๋ยวเชื่อว่าสักพักก็น่าจะกระจายไปในหลายๆหลายๆจังหวัดอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่น่าสนใจว่าถ้าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยก็ต้องบอกว่ากลุ่มอสังหาที่เป็น mid to low เนี่ยก็จะต้องโดนกระทบในระดับหนึ่งเลยนะครับนี่ก็ต้องดูว่ารัฐบาลจะมีมาตรการอะไรที่ใช้คำว่าช่วยเหลืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่แน่นอนด้วยความที่มันไม่ได้เป็นเจ้าของโดยแท้จริงเนี่ยคนพอถึงเวลาหนึ่งที่คนอาจจะมีศักยภาพมากพอ ก็อาจจะอยากที่จะไปซื้อบ้านของตัวเองจริงๆ ก็ค่อยตรงนั้นก็ค่อยปรับกัน แต่ระยะสั้นนี้ก็คงต้องมีผลกระทบแน่นอนนะครับ
ครับ ส่วน BEM ก็อย่างที่บอกไปนะ เมื่อวานเราก็เชียร์นะครับว่า
อืม
เอ่อ ราคานี่ไม่ตอบสนองเกินไปแล้ว ก็สรุปก็เริ่มตอบสนองแล้วนะครับ บวกตามเรื่องของอานิสงส์รถไฟฟรีแล้วนะฮะเจ็ด
อืม
เจ็ดวันช่วงนี้
วันก่อนบีทีเอส ไปแรงเลย
ใช่ครับ อันนี้ก็มี catch up แล้ว ซึ่งจริง ๆราคาเนี่ยผมก็
อา
ยังซื้อได้อยู่ คือมัน under price มากเกินไปนะครับเทียบกับ
อืม ครับ
เอ่อ ตัว fundamental ของเขานะครับ เอ่อ กระแสเงินสดก็ ก็ดีนะฮะ เอ่อ อะไรก็ยังเติบโตอยู่ด้วยนะครับ ก็ยังซื้อได้อีกนะครับ แล้วก็อย่างเมื่อ เมื่อเช้าก็มี บี ที เอส วางบิล สองร้อยล้านนะ
อืม
อาจจะมีข่าว BEM วางบิลอีกก็ได้เพราะจริงๆ
<chuckles> ใช่
อย่างสายสีน้ำเงินเนี่ย อันนี้คือเป็นเบอร์ สอง ของประเทศไทยนะคือคนขึ้นเยอะรองมาจากสายสีเหลืองที่เป็นเส้นหลักตรงสยามตรงนั้นของ
อืม
บี ที เอส นะครับก็
อืม
เอ่อ น่าจะวางบิลได้เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ ไม่ ไม่น่าจะแพ้ บี ที เอส นะครับ
ใช่
แล้วถ้ารัฐบาลต้อง subsidize แบบเต็มๆเนี่ย ผมว่าตรงนี้มันบวกเป็น boost ให้กับ earning momentum ในไตรมาสหนึ่ง
อือฮึ
นะครับ ก็ เอ่อ อย่างน้อยก็มี story เรื่อง earning momentum ไตรมาสหนึ่งเข้ามาด้วยเนี่ย ผมว่าก็น่า น่าเล่นอยู่เหมือนกันเทียบกับราคาหุ้นที่ลงมาเยอะนะครับ
เพราะตัวเลข ตัวเลขเหมือนกับว่าผู้โดยสารจะเพิ่มขึ้นสัก สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ ซึ่งปกติ สมมุติปกติเท่านี้ แล้วกลายเป็นว่าขึ้นฟรีปุ๊บคนเยอะ คนเยอะขึ้น แล้วไปวางบิลได้เต็มเนี่ย ก็กลายเป็นเหมือนผู้โดยสารเนี่ยเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ รายรายได้เพิ่มขึ้นทันทีนะครับ
ครับ
นี่ก็ถึงแม้จะแค่ เจ็ด วัน แต่ก็มันก็ มันก็ถือว่าค่อนข้าง โอ โอเคในเชิง sentiment นะ แล้วถ้าสำเร็จอย่างเงี้ย ส่วนตัวก็มองนะ รัฐบาลอาจจะมีแบบเนี้ยเรื่อยๆก็ได้นะครับ นี่ก็เลยเป็นจุดที่ช่วงนี้ก็เลยคิดว่า BEM เนี่ยราคาก็ถูกไปละ แล้วอย่าลืมเมื่อ เมื่อวานตลาดลบ สิบสาม จุดนะ ตัวนี้สวนขึ้นมาได้ อย่างที่เรียนว่าบางทีเราดูเซ็ตอย่างเดียวเนี่ยอาจจะตกใจหรือว่าดูแบบ fail fail ไว้นิดนึงแล้วกันว่ามันจะแดงเยอะ แต่ว่าอย่างที่เรียนว่าพอเป็น stock selection เนี่ยมันก็ทำให้เรามีโอกาสที่จะได้ในแต่หุ้นที่มี fundamental ดี
ก็สรุปกลยุทธ์วันนี้นิดนึงนะครับ ก็คือผมว่า take profit Tech อเมริกา
อืม
แล้วก็ switch ไป Tech จีนนะครับ
อืม
แล้วก็สำหรับในไทยก็ตัวที่เกี่ยวข้องในเชิง sentiment เนี่ยผมว่าก็ trim ออกไปก่อน
ใช่
แล้ว switch มาเล่นเป็น domestic play อ่า อย่างเช่น บี เจ ซี ก็ได้นะฮะ อ่า ก็จะมีเรื่องของ Easy e-receipt อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็แจกเงินหมื่น อาจจะได้ประโยชน์ด้วยบางส่วนนะครับ เล่นเป็นตัวค้าปลีก หรือถ้าจะดู flow ที่เล่นแบบของฝั่งอเมริกาเนี่ยเขา risk off switching เป็น sector rotation ค่อนข้างชัดเจนก็คือไปเข้าพวก
อืม
consumer staple นะครับ ก็ บี เจ ซี ก็ consumer staple นะ แล้วก็อย่าง Neo ผมว่าแถวๆ
อืม
สามสิบ ต้นๆเนี่ยผมว่าก็น่าเล่นเทียบกับตัวของราคาน้ำมันปาล์มที่ลงมาแล้วเนี่ย
อืม
อย่าง พี เอ็น จี เมื่อวานก็ขึ้นมา สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะ เอ่อ Walmart ก็ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ เอ่อ ผมว่าตลาดเนี่ยหัน หันมาเล่นธีมพวกนี้บ้างก็ได้นะ
อืม
จะได้มีแบบ switching ด้วยไม่ใช่แบบลงไปลงตามเขาหมดไม่ได้มีตัวให้เล่นเลยนะฮะ
อืมใช่ ใช่
ก็ ก็ฝากด้วยแล้วกัน อยาก อยากจะให้ตลาดหันมาสนใจนะว่าจริงๆเราก็มีธีมให้ switch ไป consumer staple นะใครอยากได้
อืม
exposure เป็นแบบ defensive ก็มี Neo นะ มีอะไรแบบนี้นะก็เอาฝากอีกตัวหนึ่งเข้าไปด้วยนะครับ
ใช่ ครับ